อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ แปดสิบสี่ ใช้ขดม้วนเซียนอย่างระห่ำ ถึงแม้ในอากาศจะมีกลิ่นเหม็นอบอวน แต่ในขณะเดียวกัน จะมีหมอกหนาสีขาวที่ถูกพัดผ่านมาอยู่บ่อยครั้ง ในหมอกสีขาวนี้เต็มไปด้วยพลังหยวน ทำให้ผู้คนสบายอกสบายใจ ยาก้านเขียวเมฆดำ เย่เหวยมองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง แล้วสายตาก็ไปหยุดตรงสิบกว่าเมตรออกไป ตรงนั้นมีก้อนหินสีดำขี้เถ้าก้อนหนึ่ง บนก้อนหินนั้นมีพืชต้นเล็กอยู่ต้นหนึ่งที่มีลำต้นยาวสีเขียว ใบสีดำเมื่อม ไม่ผิดแน่ นั่นคือยาก้านเขียวเมฆดำ เย่เหวยตาลุกวาว ใบหน้ามีความตื่นตาตื่นใจอย่างปิดไม่มิด ยาก้านเขียวเมฆดำเป็นสมุนไพรกระตุ้นร่างกายระดับสูง หาพบได้ยาก สามารถนำกลั่นไปเป็นยาตันเหยียงยาช่วยทีได้ เมื่อมองออกไป ดูเหมือนจะไม่ได้มีแค่ต้นเดียว เย่เหวยไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า สมุนไพรที่ล้ำค่าหายากที่เล่าขานกันมา จะสามารถพบเจอได้ในดินแดนลึกลับนี้ เงยหน้าขึ้นมอง กวาดสายตาไปรอบๆ มองเห็นสมุนไพรกว่า เจ็ดแปด ชนิด ที่มีมูลค่าไม่น้อยกว่าหญ้าก้านเขียวเมฆดำเลย ที่นี่เป็นแดนสวรรค์อะไรกัน สมุนไพรระดับสูงนี้จึงมีอยู่เต็มไปทั่ว เย่เหวยประหลาดใจเป็นอย่างมาก แต่มือของเขาไม่ลังเลเลย ทยอยหยิบสมุนไพรที่ตามองเห็นใส่ไว้ในหีบห่อเอกภพ ศิลาจารึกเหรอ ในตอนที่เย่เหวยเก็บสมุนไพรระดับสูงต้นสุดท้าย ใกล้ๆกันนั้นมีศิลาจารึกชิ้นหนึ่ง ที่ไม่ได้แอบอยู่ในดงวัชพืชปรากฏขึ้นอยู่ในสายตาของเขา เห็นเพียงครึ่งหนึ่งของศิลาจารึกที่จมอยู่ในโคลนสีดำ รอบๆของศิลาจารึกมีชิ้นส่วนของอาวุธที่ขึ้นสนิมอยู่สามชิ้น ชิ้นหนึ่งคือไม้พลองดำ ชิ้นที่สองคือดาบโบราณเล่มหนึ่ง ส่วนอีกชิ้นเป็นมีดยาวสีแดงเลือด ทักมิลักคะ เย่เหวยตาเป็นประกาย ถึงแม้อาวุธทั้งสามนี้จะมีสนิมเกรอะกรัง แต่ก็ปะทุแสงสีเขียว แสงสีเขียวที่ห่อหุ้ม เป็นสัญลักษณ์ของถัดมิลักคะระดับกลาง ถัดมิลักคะระดับกลางมีเงินก็ซื้อไม่ได้ ในการประมูลอาจจะบังเอิญมีถัดมิลักคะระดับกลางที่มีราคาสูงกว่าร้อยล้านตำลึง เย่เหวยดีใจสุดขีด ไม่คิดว่านอกจากจะได้ถัดมิลักคะระดับกลางสามชิ้นในอัคระเซียนคลังอวกาศที่เสาหินผลึกแล้ว ตอนนี้ยังได้อีกสามชิ้น ถัดมิลักคะระดับกลางที่อยู่เบื้องหน้าไม่มีใครต้องการ หืม เมื่อเย่เหวยก้าวเท้าไปข้างหน้าเพื่อที่จะหยิบไม้พองสีดำ เขาก็สังเกตได้ว่าบนดินโคลนข้างๆมีรอยเหมือนโดนกลบ ทั้งยังมีรูดินรอยเล็กๆอยู่ เมื่อเห็นภาพนี้ เย่เหวยจึงระแวงขึ้นมาในทันที หรือว่าจะมีคนอื่นมาที่นี่ก่อนแล้ว เย่เหวยสีหน้าเปลี่ยน ค่อยๆวางมือบนหีบห่อเอกภพ จากนั้นก็หยิบขดม้วนเซียนออกมา ถึงรูดินนี้จะเล็ก แต่ก็ดูออกว่ามันไม่เป็นธรรมชาติ อาจจะเป็นรอยของถัดมิระขะขนาดเล็กที่ถูกเอาไป ระวังตัวดีจริงๆ ไม่ไกลนักบนต้นไม้เก่าแก่ที่มีใบไม้ปกคลุมหนา ลู่เจ้ามองผ่านกิ่งไม้ออกมา จ้องการกระทำของเย่เหวย สายตาราวกับงูพิษที่เต็มไปด้วยจิตอาฆาตที่โหดเหี้ยม เฮ้อ มีขดม้วนเสียระดับกลางป้องกันตัวแล้วยังไง เป็นแค่เจ้าขยะผู้ฝึกตนเท่านั้น จะต่อกรกับถัดมิลักขาสองดาวระดับกลางของข้าได้หรือ ลู่เจ้ามองเย่เหวยอย่างเหยียดหยาม จากนั้นจึงก้มหน้ามองกระบี่จิ๋วสามนิ้วที่อยู่บนฝ่ามือ มุมปากเสยยิ้มยังกระหายเลือด ถักมิลักขาระดับกลางมีวิชาเทพเซียนระดับลึกลับบรรจุอยู่ ตราประทับของวิชาเทพเซียนระดับลึกลับ พลังยังสามารถแบ่งออกเป็นสิบดาว ถักมิลักขาระดับกลางสองดาวในมือของเขา วิชาเทพเซียนที่อยู่ภายในคือ วิชาเทพเซียนระดับลึกลับ ก่อนหน้านี้ ตอนที่เขากำลังหยิบถัดมิลักขาระดับกลางหลายชิ้นนั้น เขาก็รู้สึกได้ทันทีว่ามีคนมา เขาคิดว่าจอมยุทธที่ตามหลังเขาอยู่ได้เข้ามากันหมดแล้ว จึงไม่ทันได้หยิบถัดมิลักขะชิ้นที่สอง รีบมาหลบบนต้นไม้ ถักมิลักขะสองดาวระดับกลางที่อยู่ในมือทำให้ลู่เจ้าลำพองใจมาก ถึงแม้เย่เหวยจะมีขดม้วนเซียนระดับกลางถึงสองแผ่นอยู่ในมือ มันก็ไม่อยู่ในสายตาของเขา พลังของขดม้วนเซียน เมื่อเทียบกับถักมิลักขะแล้ว ถือว่ายังอ่อนด้อยกว่าไม่น้อย อัครเซียนคลังอวกาศทั้งสี่ สามอัครเซียนคลังอวกาศถูกหงเยวีและแซ่หยาวคนอื่นๆแบ่งกันไปหมดแล้ว อัครเซียนคลังอวกาศต้นที่สี่อยู่ในมือของเจ้าหนูนี่ เมื่อคิดถึงจำนวนสมบัติที่อยู่ในอัครเซียนคลังอวกาศ ลู่เจ้าจึงแลบลิ้นเลียริมฝีปากที่แห้งกร้าน รีตามองเย่เหวยอย่างประสงค์ร้าย พวกของหงเยวินไม่ได้มาด้วย สวรรค์เข้าข้างข้าจริงๆ <laughs> ลู่เจ้าแอบหัวเราะเยาะอย่างเงียบๆเมื่อเขามองเห็นเย่เหวย เขาก็ไม่รีบลงมือ เกรงว่าหงเยวินและคนอื่นๆจะปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน หากจอมยุทธหลายร้อยคนร่วมกันต่อสู้ ถึงแม้ในมือของลู่เจ้าจะมีทักมิละคะระดับกลาง แต่เขาก็แทบจะไม่มีหนทางที่จะชนะเลย ยังจะกล้าแตะต้องทักมิละคะหรือ ลู่เจ้ามองเย่เหวย เห็นมือของเย่เหวยจับลงไปที่ไม้ยาวสีดำชิ้นนั้น เมื่อเห็นภาพนี้ ลู่เจ้าจึงยิ้มอย่างเลือดเย็น เท้าที่เหยียบอยู่บนกิ่งไม้ย่างเท้าหนักๆ ปีกพลังหยุนปรากฏขึ้นอยู่ที่ด้านหลัง และพุ่งไปโจมตีเย่เหวย ราวกับสัตว์ร้ายกระหายเลือดตัวหนึ่ง ทนไม่ไหวแล้วหรือ ถึงแม้เย่เหวยจะยื่นมือไปหยิบไม้พองยาวสีดำนั้น แต่ในใจของเขายังระแวดระวังอยู่ อีกมือหนึ่งถือขดม้วนเสียระดับล่างมาโดยตลอด เมื่อรู้สึกว่าด้านหลังของตัวเองมีเสียงลมปะทะมา เขายังคงทำท่าทีเฉยเมย ไม่ตื่นตระหนกแม้แต่น้อย ตอนนี้สิ เย่เหวยมีการหยั่งรู้ทางวิญญาณที่แข็งแกร่งกว่าปรมาจารย์อัคระเซียน ลู่เจ้าจึงไม่อาจหลบซ่อนตัวได้ ในตอนที่ลู่เจ้าอยู่ห่างเขาประมาณหนึ่งจ้วง เย่เหวยก็หมุนตัวในทันที ตามเสียงที่ดังขึ้นจากการฉีกขาด ขดม้วนเซียนในมือของเย่เหวยถูกฉีกไปแล้ว วิ่ง อักขระเซียนที่ใช้เลือดปีศาจเขียนบนขดม้วนเซียนเรียงรายออกมา เกิดแสงสว่างสลัว กระบี่โบราณสามเล่มปรากฏขึ้นทันทีจากนั้น กระบี่สามด้ามที่มีอักษรปรากฏอยู่โจมตีไปที่ลู่เจ้า ขดม้วนเซียนแผ่นนี้ ไม่ใช่ขดม้วนเซียนสายป้องกันระดับกลางที่หลินจือเหยียนมอบให้เขา แต่เป็นขดม้วนเซียนสายโจมตีระดับล่าง ที่เย่เหวยได้มาจากด้านในของอักขระเซียนคลังอวกาศ วิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับวิญญาณสัตว์ต้องห้าม สามกระบี่ซ่อนเร้นตัดอากาศ วิชาเทพเซียนต้องห้าม ระดับวิญญาณ ลู่เจ้ามองกระบี่ที่ตัดอากาศเข้ามา สีหน้าเปลี่ยน พลังหยวนแปรปรวนพรั่งพรูออกมา ปีกพลังหยวนด้านหลังของเขาสั่นทันที จากนั้นจึงรีบถอย สู้ หนึ่งในสามกระบี่ส่งเสียงเกรียวกราว ผ่านแก้มของลู่เจ้า ทิ้งรอยเลือดเอาไว้ แต่เดิมลู่เจ้าต้องการที่จะแอบเข้ามาใกล้เย่เหวย จากนั้นก็ฆ่าเย่เหวยอย่างสายฟ้าแลบ ไม่คิดว่านอกจากจะไม่สามารถโจมตีกระทันหันได้ อีกทั้งยังถูกเย่เหวยทำให้บาดเจ็บ วิชาเทพเซียนขั้นสูง ระดับวิญญาณสัตว์ต้องห้าม มีพลังที่จะคุกคามจอมยุทธสิบดารา การพัฒนาของลู่เจ้าเป็นเพียงจอมยุทธเจ็ดดาราเท่านั้น เขาจะต้านทานกระบี่ทั้งสามเล่มนี้ได้อย่างไร บัดซบ เพราะสถานการณ์คับขัน ลู่เจ้าจึงหลบ สีหน้าอึมครึมสุดขีด เขาไม่คิดว่าในตัวของเย่เหวยยังจะมีขดม้วนเซียนสายโจมตี เฮ้อ เจ้าจะหลบพ้นเหรอ เย่เหวยมองลู่เจ้าที่ลอยอยู่กลางอากาศอย่างคับขัน จึงใช้พลังทั้งหมดขับเคลื่อนสามกระบี่ที่อยู่กลางอากาศ เพื่อให้สามกระบี่เร็วขึ้นไปอีก การโจมตีเพิ่มความรุนแรงขึ้นไปอีก กระบี่เพิ่มความเร็วในทันที ถึงแม้ลู่เจ้าจะใช้พลังทั้งหมด แต่เขาฝืนหลบไปได้แค่สองเล่ม อีกเล่มหนึ่งพุ่งไปที่เบื้องหน้าของเขา เพลง ลู่เจ้าละสายตาจากกระบี่เล่มนั้น พลังหยวนพรั่งพรูยังเอ่อล้น ในวินาทีชี้ความเป็นความตาย หัวของเขาเอียงไปทางซ้ายเล็กน้อย เพื่อหลบการโจมตี อีกนิดเดียวกระบี่เล่มนั้นเกือบจะตัดคอลู่เจ้า อ้ายข้าจะฆ่าเจ้า กระบี่ที่แหลมคมสร้างบาดแผลที่น่ากลัวบนคอของลู่เจ้า มีเลือดไหลจากคอลงสู่ไหปลาร้า เจ็บปวดรุนแรง ทำให้อารมณ์ของลู่เจ้าแปรเปลี่ยนเป็นโหดเหี้ยม สายตาที่เต็มไปด้วยความอยากฆ่าจับจ้องไปที่เย่เหวย ส่งเสียงตะโกนจากในลำคอราวกับสัตว์ร้าย พลังหยวนในจุดตันเถียนที่เอ่อล้น พรั่งพรูเข้าไปในกระบี่จิ๋วสามนิ้วที่อยู่บนมือ ฆ่า พลังหยวนที่พรั่งพรูเข้าไป ได้กระตุ้นวิชาเทพเซียนที่อยู่ภายในทักมิลักขะสองดาวระดับกลาง ทันใดนั้น บนกระบี่จิ๋วสามนิ้วปะทุแสงเจิดจ้า รวบรวมพายุเฮอริเคน กระบี่จิ๋วสามนิ้วนี้ราวกับสายฟ้า ใช้ความเร็วเกินกว่าที่จะมองเห็นได้ พุ่งเข้าไปที่เย่เหวย รอบๆของกระบี่ปกคลุมไปด้วยพายุเฮอริเคนที่น่ากลัว จุดที่กระบี่จิ๋วสามนิ้วผ่านไป ถูกลมเฮอริเคนพัดหมุนวนไปด้วย ทั้งดินดำวัชพืช สักพักฝาดินก็พลันยุ่งเหยิง กระบี่จิ๋วสามนิ้วที่มาพร้อมกับพายุเฮอริเคน ราวกับสัตว์อสูรขนาดใหญ่ยักษ์ที่กระหายเลือด ไปโจมตีที่เย่เหวย ราวกับเป็นภาพของวันสิ้นโลก เย่เหวยสีหน้าเปลี่ยน สายตารีลง ไม่คิดว่าลู่เจ้าจะมีทักมิราคาระดับกลางอยู่ในมือ คิดดูแล้ว คงได้มาจากในโคลนก่อนหน้านี้ เชือด เย่เหวยขับเคลื่อนสามกระบี่ซ่อนเร้นตัดอากาศ ให้โจมตีกระบี่จิ๋วสามนิ้วที่มีพายุเฮอริเคนห่อหุ้ม ในเวลาเดียวกัน เขารีบหยิบขดม้วนเซียนอีกแผ่นในหีบห่อเอกภพ กระบี่ยังไม่ทันได้สัมผัสกับกระบี่จิ๋วสามนิ้ว ก็ถูกพายุเฮอริเคนทำให้บิดเบี้ยวจนเป็นขยะ กระบี่จิ๋วสามนิ้วที่มาพร้อมกับพายุเฮอริเคนมีพลังที่ยอดเยี่ยม โจมตีกดดันไปทางเย่เหวย ก็แค่วิชาเทพเซียนระดับวิญญาณเท่านั้น จะมาต่อต้านวิชาเทพเซียนระดับลึกลับของข้าได้อย่างไรล่ะ <laughs> มาหมายข้าข้าซะ ด้านหลังของพายุเฮอริเคน ลู่เจ้าหัวเราะอย่างโหดเหี้ยม ราวกับได้เห็นภาพของเย่เหวยที่จะถูกฆ่าตาย วิชาเทพเซียนขั้นสูง ระดับวิญญาณศาสตร์ต้องห้าม ม่านวายุขจี เย่เหวยถอนหายใจช้าๆใบหน้าเปลี่ยนกลับมาสงบนิ่งดังเดิม มองพายุเฮอริเคนที่เคลื่อนที่เร็วจนเกิดเสียง เขาจึงฉีกขดม้วนเซียนที่อยู่ในมืออย่างไม่กังวล ทักมิลักขาระดับกลางแล้วยังไง ข้ามีขดม้วนเซียนที่จะไม่มีทางหมด วิ่ง อักขระเซียนเกินร้อยวิถีปะทุแสงแวววาวราวกับผีเสื้อ แล้วแผ่ขยายทันที วายุสีเขียวปรากฏขึ้น แล้วรวมตัวกันที่ด้านหน้าของเย่เหวย กลายเป็นม่านป้องกันที่มีความโค้ง ตูม ในตอนที่ม่านป้องกันวายุขจีปรากฏ กระบี่จิ๋วสามนิ้วที่มาพร้อมพายุเฮอริเคนบดขยี้เป็นวงกว้าง ดินสีดำ ก้อนหินที่พัดหมุนวนในพายุเฮอริเคน กระเด็นมากระแทกบนม่านป้องกันวายุขจี ทำให้ม่านป้องกันสั่นรุนแรง ด้านบนเกิดเกลียวขึ้นราวกับคลื่นน้ำเป็นระลอก จนโอนเอ็นโซเซ ราวกับจะพังทลายได้ตลอดเวลา ขดม้วนเซียนเหรอฮึข้าจะคอยดูว่า เจ้าจะมีขดม้วนเซียนเท่าไรกัน ลู่เจ้าที่ยืนอยู่กลางอากาศ มองเย่เหวยที่อยู่ด้านหลังของม่านป้องกันวายุขจีสะแยะยิ้มมุมปากอย่างเยาะเย้ย ปัง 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 ภายใต้การบดขยี้ที่รุนแรงของพายุเฮอริเคน ม่านป้องกันวายุขจีเกิดประทุเสียงดังขึ้น ราวกับจะทนไม่ไหว เกิดรอยแตกที่เหมือนกับใยแมงมุมเติมไปทั่วม่านป้องกัน ก็แค่ขดม้วนเสียไม่กี่แผ่น ข้ายังมีอีก เย่เหวยที่ยืนอยู่ด้านหลังม่านป้องกันวายุขจี มองม่านป้องกันที่แตกออก จึงวางมือลงบนหีบห่อเอกภพ หยิบขดม้วนเซียนออกมาอีกใบด้วยอารมณ์ที่ไม่แยแส วิ่ง ตามเสียงที่ระเบิดดังขึ้น ม่านป้องกันวายุขจีแตกออก ในเวลาเดียวกัน เย่เหวยฉีกขดม้วนเซียนแผ่นที่สาม ยังเป็นขดม้วนเซียนระดับวิญญาณสัตว์ต้องห้าม ม่านป้องกันรูปโค้งที่ทอแสงสีเงินเจิดจ้า ป้องกันอยู่เบื้องหน้าเย่เหวย มูลค่าของขดม้วนเซียนระดับวิญญาณต่ำกว่าขดม้วนเซียนระดับกลางมาก ขอแค่มีเงินเพียงพอ อยากจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น แต่ขดม้วนเซียนระดับกลางไม่อาจได้มาง่าย ดังนั้น เย่เหวยจึงยินยอมที่จะใช้ขดม้วนเซียนระดับวิญญาณถึงสิบใบ แต่ไม่ยินยอมที่จะใช้ขดม้วนเซียนระดับกลางสักแผ่นเดียว เพราะมีเงินมากเพียงใดก็ไม่อาจซื้อขดม้วนเซียนระดับกลางได้ ฮึม กระบี่จิ๋วสามนิ้วที่ถูกห่อหุ้มด้วยพายุเฮอริเคนที่น่าสะพรึงกลัว โจมตีม่านป้องกันจนแตก เย่เหวยถึงกับถอยหลังไปเรื่อยๆ กี่ครั้งต่อกี่ครั้งที่ขดม้วนเซียนระดับวิญญาณสายป้องกันออกมา แล้วสร้างม่านป้องกันใหม่ที่ด้านหน้าของตัวเอง และกระบี่จิ๋วสามนิ้วที่มาพร้อมกับพายุเฮอริเคนได้โจมตีม่านป้องกันจนแตกพ่าย แต่ทุกครั้งที่มันโจมตีม่านป้องกัน พลังของมันก็ลดลงเรื่อยๆ ถึงวิชาเทพเซียนระดับลึกลับที่อยู่ภายในกระบี่จิ๋วสามนิ้วจะคมกริบเพียงใด แต่ก็ไม่อาจต่อกรกับขดม้วนเซียนระดับวิญญาณที่มีมากมายขนาดนั้น ไม่แม้แต่จะเข้าใกล้ตัวของเย่เหวย ในตอนที่เย่เหวยหยิบขดม้วนเซียนระดับวิญญาณแผ่นที่แปดขึ้นมาอย่างสบายใจ พายุเฮอริเคนที่ห่อหุ้มอยู่รอบๆกระบี่จิ๋วสามนิ้วก็ค่อยๆเบาบางลง ความตื่นตระหนกในดวงตาของลู่เจ้าจึงไม่อาจปิดได้มิดอีกต่อไป เจ้า ในตัวของเจ้ามีขดม้วนเซียนมากมายเท่าไหร่กัน ลู่เจ้ารับรู้ได้ถึงวิชาเทพเซียนที่บรรจุในกระบี่จิ๋วสามนิ้วค่อยๆอ่อนกำลังลง เขาจึงยกนิ้วขึ้นอย่างสั่นๆแล้วชี้ไปที่เย่เหวยพูดอย่างผิดหวัง เย่เหวยฉีกขดม้วนเซียนไปแล้วแปดใบ ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้ เย่เหวยไม่มีท่าทีกระวนกระวายใจเลย อีกทั้งยังใช้ขดม้วนเซียนอย่างไม่เสียดาย อยากจะรู้ว่าข้ามีขดม้วนเซียนเท่าไหร่ เจ้าก็ขับเคลื่อนถักมิลักขะต่อสู้ ตอนนี้ข้าก็สงสัยมากเช่นกันว่า พลังหยวนที่อยู่ในช่องว่างจุดตันเทียนของเจ้า จะสามารถทำให้เจ้าดึงวิชาเทพเซียนระดับลึกลับ ที่อยู่ภายในทักมิลักขะออกมาใช้ได้กี่ครั้งกัน เย่เหวยมองลู่เจ้าอย่างเย็นชา